เฮ้ยพะโล้มาอยู่บ้านแม่แล้วอะดึงดึง ดึงดึงดึง มาอยู่กับแม่แล้วพะโล้มาอยู่กับแม่แล้ว อะเจอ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  เดี๋ยวกินข้าวลูกกินข้าวเดี๋ยวเช็ดตัว เดี๋ยวเช็ดตัวให้พะโล้ ผมได้มาอยู่กับแม่อีกครั้งแล้วครับ ห้ามสนนะลูกนะเดี๋ยวไอ้เหมียวมันจะจ้องข้างบ้านก็มีแต่หมา ดีขี้อ่อนอะขี้อ่อนขี้อ่อนขี้อ่อนจังเลยพะโล้ดีใจใช่ไหมเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้ เช็ดตัวทำความสะอาดให้เขาหน่อย ทำให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นวดให้แม่ด้วยพะโล้นวดเป็นเขาทำเป็นเก่งจังเลย พะโล้มาอยู่กับแม่แล้วครับ มานั่งตักแม่มา จะได้กินกัน แม่ซื้ออาหารมาให้ด้วย มามี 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 มามี